การถอดนาฬิกา mido commulder รุ่นขอบหยักครับ ใช้เครื่องมือครับ ใยแมงมุมครับตัว การถอด mido รุ่นนี้ ใช้ขาแมงมุมครับจับหน้าปัดเอาไว้ ขันบีบเข้าไปให้แน่นครับ เมื่อบีบแน่นแล้ว ก็ยกออกได้เลยครับ ยกหน้าปัดออกได้เลย เมื่อยกหน้าปัดออกได้แล้ว เครื่อง mido รุ่นนี้จะเป็นเครื่องสองตอนนะครับไอ้มะยมจะเป็นมะยมสองตอนหรือไม่แน่ใจ เพราะว่าไอ้มะยมสองตอนเนี่ยบาง บาง บางที่เราไปเปลี่ยน เขาไปเปลี่ยนเป็นมะยมเป็นตอนเดียว เราจะถอดออกมาโดย ดึง ดึงออกให้หลุดเป็นสอง ให้หลุดเป็นสองตอนอาจจะไม่ได้ครับ เราต้องมาถอดหน้าปัดดูนะครับ แล้วก็ดูก่อนว่ามะยมเป็นสองตอนหรือว่าเป็นตอนเดียว ถ้าเราดึงหรือว่าหักออกแบบคล้ายๆสองตอน แกนมะยมจะหักครับ เอาให้แน่นะครับ ถอดหน้าปัดออกดูดีกว่า พอจะถอดหน้าปัดออกดู มันก็หลุดมาทั้งหมดแล้วครับ หลุดมาทั้งเม็ดมะยมทั้ง สรุปว่ามะยมเป็นสองตอนจริงๆครับ เดี๋ยวดึงออกมามันก็หลุดออกมาแล้วเมื่อถอดหน้าปัดออกมาแล้ว การที่จะยก จะยกเอาแผ่น แผ่น แผ่นสัปดาห์นี้ออกนะครับ ต้องถอดปิ้นตัวนี้ออกมาก่อนนะครับ ปิ้นล็อกตัวนี้ครับ จะมีปิ้นล็อกจานสัปดาห์อยู่ครับ เพราะป้องกันจานสัปดาห์หลุด ถอดปิ้นล็อกออกแล้วก็ยกออกได้เลยครับ ถอดเช็คเครื่องครับ คือการถอดลูกตุ้มออกซะก่อนนะครับ ลูกตุ้ม automatic ครับ และถอด แล้วถอด น็อต automatic ออกมาครับ น็อตมีอยู่สองตัวครับ เฟือง automatic และยกเฟือง automatic ออกมาดูครับ นาฬิกาเรือนนี้เราสงสัยว่าเฟือง automatic จะเสียครับ ถอดตัวจักรเฟือง automatic ออกมาครับ ไขน็อต ไขน็อตออกหนึ่งตัวครับ ทีนี้เฟือง automatic มันหลุดออกมาทั้งหมดเลยครับ เดี๋ยวจัดเข้าไปไว้ที่เดิมก่อนครับ เฟือง automatic จะอยู่ ที่เดิมแบบนี้นะครับ จะเรียงรายกันลายกันอยู่ ตรงนี้จะเป็นเป็นแผ่นทับ แผ่นทับเฟือง automatic นะครับ เราก็ดูไอ้นำเฟือง automatic ทั้งสามตัวนี้ออกมาดูครับ ว่าตัวไหน เกิดการเสียหาย การตรวจเฟือง เราจับ การตรวจเฟืองเราจับเฟืองด้านล่างไว้ครับ แล้วเราก็ลองหมุนดู จาก automatic คือหมุนไป หมุนไปจะต้อง หมุนไปจะต้อง ติดอยู่ข้างหนึ่งนะ
เอาสามโลไม่ชอบอ่ะ
การตรวจเฟืองนะครับ คือหมุนไปเนี่ย หมุน หมุน หมุนเดินหน้าไป เฟืองจะต้องหมุนไป จะต้องหมุนไปได้ครับ หมุนเดินหน้าไปได้ แต่หมุนถอยหลังอาจจะหมุนไม่ได้ครับ มันจะติดอยู่ จะติดอยู่ด้านหนึ่งนะครับ เราเคลียร์เฟืองดูครับ แล้วก็หมุนไปข้างหน้า หมุนไปข้างหน้าไปได้ ถ้าขากลับเนี่ย หมุนไปไม่ได้ทั้งไปทั้งกลับอย่างเงี้ย คือเฟืองมันเสียครับ ต้องเปลี่ยนเฟืองครับ เฟืองมันอาจจะโดนน้ำทำให้ตัวจักรมันเสีย อย่างตัวเนี้ย เราหมุนกลับ ซ้ายได้ แต่หมุนขวามันจะต้องติดอยู่ด้านหนึ่งนะครับ ถ้าหมุนไปขวาได้ ซ้าย ซ้ายหมุนไม่ได้ เฉพาะเฟืองสองชั้นตัวนี้นะครับ ก็แสดงว่าตัวเฟืองมัน เสียครับ คือมีอยู่เฟืองอยู่ตัวหนึ่งครับ ตัวนี้นะครับที่มันเสีย เราก็ต้องเปลี่ยนใหม่ครับตัวนี้ เดี๋ยวจะสาธิตให้ดูอีกรอบนะครับ จับตัวจับตัวจักรไว้นะครับด้านล่าง แล้วก็หมุนเดินหน้าไปครับ หมุนตัวจักรเดินหน้าไป หมุนเดินหน้าได้นะครับ แต่หมุนถอยหลังเนี่ย มันไม่หมุนนะครับ คือเฟืองตัวที่อยู่ด้านบนนะ เดินหน้าไปได้ แต่ถอยหลังต้องล็อกอยู่นะครับ คือใช้ได้ครับตัวนี้ แล้วเฟืองอีกตัวหนึ่ง หมุน หมุนได้ทั้งเดินหน้าทั้งถอยหลัง หมุนไม่ได้เลยครับ หมุนเดินหน้าก็ติด หมุนเดินหน้าก็ติด ถอยหลังก็ติดนะครับ ใช้ไม่ได้ครับ เฟืองเสียครับ ต้องเปลี่ยนใหม่ครับ ใส่มาแล้ว ก็มาประกอบลงไปครับ วางเฟือง automatic ตัวใหญ่ลงไปก่อนครับ เฟือง automatic ตัวใหญ่ และเฟือง automatic ตัวที่สองครับ คว่ำลงครับ คือเอาทางด้านยาวลงนะครับ แล้วเฟือง automatic สองชั้น ตัวที่เสียครับนำมาเปลี่ยนครับ และเฟือง automatic สองชั้นตัวที่ สามครับ วางสอดลงไปข้างใต้ตัวที่สอง แล้ววางแผ่นทับ วางแผ่นทับ ทับตัวจักรเนี่ย ล็อกไปด้วยน็อตหนึ่งตัวครับ เมื่อเราประกอบ ตัวจักรลงไปแล้วเราใช้มือหมุนดูนะครับ ตัวจักรทุกตัวจะหมุนตามมันไปครับ แล้วนำลูกตุ้ม นำลูกตุ้มมาลองใส่ครับ ตุ้ม automatic ตุ้มมาใส่ลงไปแล้วใส่น็อตลงไปแล้วนะครับ แล้วก็ลองมาหงายพลิกดูครับ เมื่อสักครู่เราไม่ใส่ลูกตุ้ม เราหมุนตัวนี้มันไปได้นะครับ หมุนทางนี้ตัวจักรจะวิ่งตามไปครับแต่เมื่อถ้าเราจะดันกลับไปทางนี้ มันไปไม่ได้นะครับ คือตามหลักแล้วเขาจะหมุนอย่างนี้ครับไปได้ฝ่ายเดียว ถ้าหมุนกลับทางนี้จะไม่ได้มันจะล็อกครับ ก็เหมือนกับว่าตัวจักรมันจะไปข้างเดียวแล้วล็อกอยู่ข้างหนึ่งครับ คืออย่างนี้นะครับ อันนี้เปลี่ยนตัวจักรแล้วก็ ใช้งานได้เลยครับ เมื่อทำการเปลี่ยน จาก automatic ตัวที่เสียเข้าไปแล้ว ก็ทำการล้างเครื่อง ล้างเครื่องเสร็จแล้วก็ ประกอบชุด automatic ลงไปได้เลยครับ การเสียของนาฬิกาเรือนนี้ก็คือ จาก automatic ไม่ ไม่ทำงานครับ ประกอบเข้าไปและขันน็อตไว้ครับ
เดี๋ยวครับ
ครับ
ไอ้นาฬิกาเนี่ยถ้าผมจะใส่อันนี้อย่างเดียวอะ เท่าไหร่ครับ
automatic เข้าไปแล้วก็ขยับดูนะครับ ขยับ ลูกตุ้ม automatic ดูว่า เฟือง เข้าเฟืองไหลลื่นไปเป็น เป็นลานทุกตัวไหมขยับดูจะเห็นว่าเฟืองวิ่งเข้าเป็นลานไปแล้วครับ ก็เมื่อเสร็จด้านนี้ก็ มาใส่ จาน จานสัปดาห์ครับ แต่จานสัปดาห์ให้ลงสปริงนะครับ สปริงมันจะมีสปริงล็อก ช่อง แล้วใส่ กิ๊บลงไปครับ ใส่กิ๊บล็อกเอาไว้ครับ ใส่กิ๊บล็อกและ ใส่หน้าปัดลงไปครับ วางหน้าปัด เข้าไว้แล้วกดลงไปครับ แล้วจะมีตัวล็อกหน้าปัดอยู่ด้านนี้นะครับ เป็นปินล็อกครับกดขยับ ล็อกปินเอาไว้ครับ เอาปินล็อกมาล็อกหน้าปัด แล้วทำการใส่เข็มครับ แล้วประกอบเข็ม ปิดหน้าปัดลงไปครับ ต้องใช้เครื่องอัดนะครับจะปัด
ลูกหลานไม่มีเลยไง
มีทางนู้นน่ะเขาก็มาดูแต่ว่าเขาก็จะมาเฝ้าอะไรเขาก็ไปทำสวนทำอะไร
ไม่รู้แล้วไม่เฝ้าไงนะก็ซื้อยามาให้แกกินไง
อัดและปัดให้แน่นครับ
กินป่ามันแกไม่กินแก แห้งลงแห้งลง พอผัวแกตายแกก็จอง
น้องใจ
ก็ตายหัวเดือนท้ายเดือน ผัวตายได้เดือนแกก็ตายตาม
น้องใจ